หลวงหลวงพี่อ่าหลวงพี่ถ้าทำเนียบรัฐบาลหรือสำนักโฆษกฟังอยู่ค่ะอยากพูดอะไรถึงเรื่องการสวดมนต์ไปถึงนายกคะหลวงพี่เชิญค่ะ
สวดมนต์เป็นสิ่งที่ดีมาก
พี่ตอบ
แต่พระที่ฉันหมูกระทะคืนนั้น ก็สวดมนต์ทุกรูปเหมือนกัน
กำลังจะบอกว่า
สภาพเอาอะไรมาสวดมนต์ขอร้อง สวดมนต์ขนาดนี้เอาอะไรมาทำผิดขอร้อง พระอานนท์ก็สวดมนต์ทุกวันเหมือนกัน พระอานนท์สู่ขิตไปแล้ว ขอให้ move ขอให้ move on จากตรงนี้ ขอให้ move on จากการสวดมนต์นะ
โอ้ย
ปวดกรามนะ
หลวงพี่อย่างนี้
ก็เป็นเรื่อง
เมื่อคืนเมื่อคืนปวด
ที่สรุปให้สรุปก็เป็นเรื่องเป็นก็เป็นเรื่องที่ดีการสวดมนต์ดีอยู่แล้วฮะดีอยู่แล้วฮะ
อืม
อ่าแล้วคนสวดมนต์แปลว่าไม่ทำชั่วหรือเปล่าคะ
เอ้ายังถามอีกเหรอท่านตะวันตอบไปแล้วเรื่องหมูกระทะเรื่อง อานนท์อะไรเนี่ย
คือเอาคือ
คุณจอมขวัญยังจะมา
ถามคือถามตรงๆก่อนว่าต้องการอะไรจากอาตมาทั้งสองรูป คือคือพูดมาตรงๆต้องการให้สึกหรืออะไร หรือหรืออยากเห็นโดนโดนสำนักพุทธเล่นงานหรืออยากให้ศรีสุวรรณไปฟ้องหรืออะไรฮะ
เออ
ขอขอคำถามที่มันตรงๆไม่ต้อง
จริงๆจะถามคุณจอมขวัญว่าถ้าจะให้อาตมาตอบคุณจอมขวัญตอบอาตมาก่อนว่า ประเทศไทยเราอ่ะเป็นประเทศกำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้ว
กำลังพัฒนาค่ะ
เนี่ย เนี่ยถ้าตีได้ตีเลยนะพี่วันนะอย่างนี้นะ
อืมครับอาจารย์
เลิกดูถูกประเทศตัวเองสักที
อืม
ประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้วแต่ว่าได้แค่นี้
พระอาจารย์ผมบอกผมว่าพระอาจารย์ไม่รอดแน่ เอาอะไรเอาเอาอะไรมาพัฒนาถามก่อน รถเมล์ตั้งแต่ยุคเก้าสิบยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ สภาพให้รัฐมนตรีมานั่งรถเมล์เข้าสภาก่อน
หลวงพี่
สภาพ
ถึงรถเมล์เราจะเก่าแต่เราจะมีเรือดำน้ำใหม่นะคะ
อ่ะอ่ะก็ขอฝากไว้แค่นี้นะฮะก็
หลวงพี่อย่าเพิ่ง ถ้าจะฝากถึงรัฐบาลอยากฝากอะไรเชิญค่ะ
ขอฝาก
นั่นแหละชัดเจน
นะฮะด้วยคำคม ที่พูดเสมอๆว่า ตำแหน่งอยู่ไม่นานฮะ แต่อย่าตำนาน เดี๋ยวมันแหลก แหลกหมดแล้ว ประเทศชาติ แหลกอยู่ ตามตามมาเจ็ดปีแล้ว ถามก่อนจะตำไปยังไง หยุดทำ อย่าอย่าให้เหมือนที่ยมลีน่าจังเขาบอก กูกูไม่มีจะแดก กูขายไม่ได้ กู เครื่องเครื่องสำอางกูก็แดกไม่ได้ ก็ฝากไว้ ฝากไว้นะ
ปิดท้าย ถ้าอย่างนี้พี่ต้องมีปิดท้ายไม่งั้นไม่งั้นพี่แพ้ขาดเกินไป อยากฝากถึงรัฐบาลว่ายามเหนื่อยยามท้อยามสิ้นหวังยามหมดกำลังใจเปลี่ยนยามใหม่เถอะครับ
เชิญค่ะ
ใครอยากเปลี่ยนยามยกมือขึ้น
โอ้ยหลวง